ใช่ไหมครับ ก็จริงๆวันนี้นะครับก็ไม่ได้คิดว่าจะรบกวนเวลานานนะครับ ก็มาด้วย สองสาม ประเด็นนะที่เราอยากจะปรับปรุงการทำงานร่วมกันให้ดีนะครับ ก็ที่มากับผมด้วยเนี่ยก็จะเป็นกรรมการของมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด เรื่องของการรับฟังความคิดเห็นก่อนตราการกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าการรับฟังความเห็นของทั้งประชาชน แล้วก็หน่วยงานเนี่ยก็จะได้รู้จักกันเผื่อมีอะไรต้องประสานงานร่วมกันนะครับ แล้วก็อนาคตเราคิดถึงการประเมินผลกฎหมายหลังจากออกกฎหมายแล้วด้วย ว่าประชาชนได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้ ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับ ประเด็นที่ผมมาหารือวันนี้ครับก็จะมาดูเรื่องว่ากระบวนการทำงานทางธุรการนะครับ ว่าเมื่อมีการส่งร่างการเงินมาแล้วนะครับ ทางหน่วยงานเนี่ยประสานไปที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยมี กติกาเงื่อนไขนะครับ หรือว่าการตอบสนองอย่างไรบ้าง ติดขัดปัญหาอะไรอย่างไรนะครับ แล้วก็เราอยากทราบ performance ของกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ที่ต้องส่งความเห็นด้วย เพราะว่าเวลาบอกว่า เอ่อรอความเห็นจากหน่วยงานเนี่ยคำว่าหน่วยงานมันครอบคลุมทุกอย่าง เราก็เลยไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนให้ความร่วมมือ หน่วยงานไหนไม่ให้ความร่วมมือนะครับ อันนี้ก็ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการเอ่อเข้ามาตอบกระทู้ถาม นะครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เอ่อ ก็ต้องเรียนว่า ข้อบังคับ ของสภาเนี่ยบอกว่ารัฐมนตรีถ้าไม่มาเนี่ยจะต้องชี้แจงเป็นหนังสือนะครับ ซึ่งรัฐมนตรีทุกท่านก็ชี้แจงเป็นหนังสือ แต่ปรากฏว่ามีบางท่านเนี่ยชี้แจงได้ละเอียด บางท่านชี้แจงไม่ละเอียดนะครับ อย่างเช่นท่านเอ่อท่านที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเนี่ยก็จะเขียนแค่ว่าติดภารกิจ นะครับ แต่ท่านที่สามารถลง ภารกิจที่ไหนอย่างไรเนี่ย อันนี้สภาคิดว่าเราเรานับว่าเป็นตัวอย่างที่ดี แต่ที่ทำอย่างไรล่ะให้ ต่อจากนี้นะครับ มีการชี้แจงที่ชัดเจน ผมเองก็ต้องยืนยันกับสมาชิกว่าเอกสารมันถูกต้อง ใช่ไหมครับ เพราะผมเป็นคนอ่านเอกสารว่ารัฐมนตรีติดขัดประการใด นะครับ อันนี้ก็เรื่องที่สอง เอ่อเรื่องที่สาม ก็คือเรื่องของการเอ่อประเด็นความเดือดร้อนของประชาชนที่ส่งเข้ามาที่ทำเนียบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อหารือของสมาชิกนะครับ หรือว่าเป็นข้อร้องเรียนที่สำนักประสานงานรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ ส่งมาตรงเนี้ยเราจะติดตามอย่างไร เพราะว่าทางท่านประธานสภาก็ร้อนใจว่าเอ๊ะถ้าช่วงเวลาของการหารือของสมาชิกเนี่ยมีการตอบรับน้อยนะครับ เราจะรายงานผลเรื่องนี้ต่อพี่น้องประชาชนอย่างไรครับ ก็มีสามประเด็นครับ ครับอ่าเดี๋ยวโอเคนะครับนะนักข่าวแค่นี้ก่อน
ขอบคุณมากครับออกก่อนนะครับนักข่าวครับ
ขอบคุณครับ
ขอ ขอขอขอสักนิดนึงนะครับพอดีอาจจะเห็นภาพมันดูขลุกขลักนิดนึงเอ่อมันมีข้อเท็จจริงจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าทางท่านรองประธานก็มีหนังสือเรียนท่านเลขานายกว่าเพื่อขอเข้ามาเยี่ยมชมเพื่อปรึกษาหารืออะไรเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงินนะครับ เอ่อทางท่านเลขาธิการนายกเนี่ยท่านก็พิจารณาแล้วแล้วก็ได้เห็นชอบมอบหมายกับผมในฐานะผู้อำนวยการกองประสานงานการเมืองนะครับไปพบท่านรองประธานที่อาคารรัฐสภาครับถึงทีเนี้ยทางผมก็อยู่ระหว่างรอว่าว่าท่านจะให้ไปพบเมื่อใดอะครับก็อยู่อยู่ใน จังหวะที่หนังสือไป ไปกลับมาครับมันมันเลยอาจจะทำให้วันนี้ดูขลุกขลักเล็กน้อยครับก็
มันสวนทางสวนทางกัน
ครับมีอยู่ประเด็นมีอยู่แค่นี้นิดเดียวเองครับเลยอยากให้เรียนให้ทราบครับ
ก็ตามนั้นครับ อ่ะขอบคุณนะครับ